1 2 1 2 3
ฮัลโหล ifee channel สวัสดีค่ะ ก็ EP 1 นะคะท็อฟฟี่จะพาไปที่เขาค้อกันนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์กำลังมีงาน Overcoat Music Festival 2018 นะคะ ระหว่างทางก็จะพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นโน่นนู่นนี่นั่นโน
เที่ยวนู่นนี่นั่นโน่นนู่นนี่นั่นโน่
ก็ไปกันเลยตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกันมาแล้วนะคะ อยู่ระหว่างทางฝนตกตลอด ไม่ตกมานานมากอยู่ๆจะมาตกวันที่เราเดินทางนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาไปชม
เอ้ยไม่ได้แนะนำตัวเลย พวกคุณเป็นใครเนี่ยคุณเนี่ย
แนะนำตัว ชื่อ
ไม่ต้องชื่อจริงหรอกชื่อเล่นก็ได้
ชื่อฟีฟี่นะคะ อันนี้นะคะ น้องสาวนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านโจลี่คาเฟ่นะคะ
อะไร พูดได้ ใครให้แย่งกิน เฮ้เช้าแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะไปดูทะเลหมอกนะคะ เมื่อวานฝนตกวันนี้น่าจะมีหมอกเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันที่ไปรษณีย์เขาค้อ
ไปสนอเขาคี
ไปรษณีย์ของเขา
ไปสนอเขาคี
มา
ดูหมอกเสร็จแล้วไป อีก ข้ามถนนยังถ่ายเอาดิเดี๋ยวรถชน
เออรถชนจริงด้วยอ่ะ
ชลบุรีอะ
ชลบุรีจริงๆด้วยนั่นน่ะ
ของทอง
ใจเย็นใจเย็น
เอาไป
นี่พี่เขาโบกให้ ครับไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาแล้ว ของกิน
เอาชิ้นหนึ่งค่ะ ข้าวจี่อีสาน กังหันนี่เขามีไว้ทำอะไร มีไว้ปั่นไฟ ใช่เหรอ แล้ว
มีไว้ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีชั่วร้ายออกไป
จริงดิ
ใช่ ไม่ใช่ถามผู้ชมดูสิ
จริงๆเชื่อเหรอ
การลงไว้ทำอะไร
ใช่เหรอ เอาไม่ได้ไว้ปั่นไฟเหรอ โชเดะกำลังจะขึ้นรถนะคะไปจุดชมวิวกังหัน จริงๆก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันไปใครพกเงินคนนั้นจ่าย อันละเท่าไหร่นะคะ อันละ 5 3เอาอันนี้ สวยๆ โอ้มากันใหญ่ละมากันใหญ่ละอันนี้นะคะ ได้อันนี้มาค่ะ กำลังจะไปเอาบัตร Overcoat นะคะ นัดกับ คุณพี่ก้าไว้นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เคยมาเที่ยวเขาค้อหรือยัง
ไม่เคยมาครั้งแรก
นี่เป็นครั้งแรก อ๋อเดี๋ยว
โอเค
ปีที่4 องศานั่นนะตอนมาซื้อเบียร์ตอนเย็นอากาศมันก็อย่างเงี้ยทุกคนก็โอ้เบียร์ไม่เย็นเลยมีเบียร์เย็นๆไหมพอดึกๆพี่ขอเบียร์อุ่นได้ไหม <laughs> กินไม่ไหวแล้วคือ มันล้วงมันถือกระป๋องเบียร์ไม่ไหว4 องศา เราล้วงถังน้ำแข็งเราก็แบบไม่ไหวแล้วมันชาไปจนแบบไม่รู้จะชายังไง
ถึงแล้วฮะ
นะครับคันอื่นเต็มนะครับแต่คันเราเข้าได้นะครับ
มากับ ifee Channel ต้อง VIP เท่านั้น นะคะ
ไปข้างใน แล้วเดี๋ยวตรงสื่อมวลชนอ่ะเต็นท์สื่อมวลชนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผ เดินตามเข้าไปก็ได้
โอเค
Thank you very much.
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปดูในงานกัน สิ่งที่ต้องเอามานะคะ เสื่อ
แล้วตุ๊กตา
จริงๆจริงๆต้องมีร่ม แต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะตก
นี่
เมื่อวานมันตกไปแล้วน้องไก่นี่เอามาทำไม
อันนี้ ไมลอยของเราหรือเปล่า
ไม่ลอยค่ะ
ไมลอยเนาะไว้สัมภาษณ์
อันนี้ถืออะไรอยู่คะ ไก่ ตอนแรกยังมีคนอยู่นิดเดียวนะคะ ตอนนี้ดู เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆงานนะคะว่ามีร้านอะไรบ้าง แล้วมีอะไรให้ซื้อบ้าง มีอะไรให้ช็อปบ้างมา ตอนนี้เพลงอะไรขึ้นนะ ลุงชอบที่ไหน ลุงชอบที่ไหนลุงชอบที่ไหน
โรงแรมนะเตอร์อยู่เลย
อ๋อเจสเตอร์ตอนนี้นะคะเจสเตอร์นะคะ
ไปหาของกินดีกว่าปะ
ไปหาของ ไข่ปลาหมึกทอด อันไหนดีจ๊ะ มี70เอา100เลยนะคะ เจอแล้วนะคะ เป้าหมายที่สอง ราราไม่ใช่ลุลา เอาหนึ่งชุดนะ ขายไปได้กี่ถ้วยแล้วคะเนี่ย100เนาะเป็น100ถ้วยค่ะ ทำไปกี่ถ้วยแล้วคะ ได้กินบ้างยังเลยเนี่ยถ้วยที่สอง ค่ะ รอได้ค่ะ เราได้เนาะ รอได้ค่ะเที่ยงคืนค่อยมาเอานะคะ เที่ยงคืนค่อยมาเอาปกติไปที่ไหนบ้างเนี่ย นอกจากที่นี่ โอ้ไปทุกที่ค่ะ ปกติขายอยู่กทม เราขอติดรถกลับบ้านด้วยได้ป่ะ อ๋อไม่ได้ค่ะเต็ม ใจร้าย ไม่ได้ค่ะ ไม่ให้คนสวยนั่ง เดี๋ยวรถไม่ติด ขอบคุณมากนะคะ ได้กินแล้ว
รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน สืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์นะครับ วันนี้และวันนี้เองผมนะครับปลัดจังหวัด แล้วก็ท่านนายอำเภอเขาค้อมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสต้อนรับพี่น้องจากทั่วประเทศนะครับ ที่มาร่วมงาน Overcoat Music Festival 2018 ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วขอเปิด งาน Overcoat Music Festival 2018 ของจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ ขอให้มีความจากงานแล้วเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ได้รับความสะดวกความปลอดภัยนะครับทุกท่าน
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ
เมื่อผมชี้ที่เขาค้อทุกคนจะร้องว่าเฮ้และยกมือขึ้นมา
โอ้ยยิ่งดึกยิ่งอากาศดีนะคะ ตอนนี้คือหนาวแล้ว
ส่งเสียงดังๆให้กันหน่อยได้ไหม
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วติดตาม EP หน้าเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ